One, two, three, come on!
คุณต้องได้รถ คุณต้องได้รถ คุณคือผู้ได้รถ สวัสดีครับ วันนี้เราพบกันอีกครั้งหนึ่งครับกับภัทรโชว์ รถดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องซื้อรถยังไง จัดไฟแนนซ์แบบไหน ซื้อรถด้วยวิธีไหน ถึงจะไฟแนนซ์ผ่านอนุมัติง่าย ครับผม ผู้ซื้อรถจะต้องมีคุณสมบัติอย่างไร จะต้องทำอาชีพอะไร อ่าเรามาคุยกัน วันนี้มีคำถามหลายท่านถามเข้ามาว่า จะซื้อรถด้วยเงื่อนไขไหนถึงจะอนุมัติเศรษฐกิจแบบนี้อ่าโควิดเข้ามาอย่างนี้จะซื้อยังไงให้ไฟแนนซ์ผ่านผ่านหรือไม่ผ่านนะครับเดี๋ยวมาคุยกันเรามาฟังกันอีกทีหนึ่งว่าจะซื้อยังไงนะครับ ว่าคุณจะผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ เงื่อนไขเป็นแบบไหนเรามาคุยกันครับ ก่อนอื่นขออนุญาตแนะนำตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งครับ ผมชื่อภัทรพงษ์วงชาดา หรือเป็นที่รู้จักในนามโซเชียลเน็ตเวิร์กทุกช่องทางเลย ในนามภัทรโชว์ รถดีครับ สวัสดีครับเอาละครับ วันนี้รู้สึกว่าในห้างอิมพีเรียมของเราจะมีลูกค้าเข้ามาค่อนข้างเยอะมากเลยตอนนี้นะครับนะครับ จะเห็นว่าเต็มไปหมดเลยนะครับผมเนื่องจากว่าสนใจรถมิตซูบิชิของเรานะครับจอดอยู่เรียงรายด้านหลังผมนะครับ เยอะมากเลยมีทุกรุ่นเลยนะครับ ตั้งแต่ สี่ ประตูยันอีโก้คาร์เลยครับ วันนี้พบกับที่ Imperial World สำโรงแห่งนี้เหมือนเดิมกับภัทรโชว์ รถดีครับเอาละครับ เราจะมาคุยกันนะครับว่าใจเย็นๆครับใจเย็นๆนะครับ ก็จะมีหลายท่านเลยนะครับว่าอ่าครับผมนะครับ เดี๋ยวเราได้เซลฟี่กันแน่ๆครับ <laughs> นะครับโอเค ทีนี้เราจะมาคุยกันนะครับว่าจะซื้อรถด้วยวิธีไหน เงื่อนไขอะไรถึงจะผ่านไฟแนนซ์ได้ง่ายที่สุดนะครับโอเคนะครับ อย่างนี้ผมขอเท้าความก่อนนิดนึงจริงๆ คลิปนี้หัวข้อนี้ผมเคยพูดมาแล้วประมาณสักสองหรือสามปีที่แล้วนะครับ ผมพูดมาระดับหนึ่งแล้วนะครับ ถ้าใครยังเป็น เอฟ ซี ผมก็จะกลับไปย้อนดูคลิปเก่าๆได้นะครับโอเควันนี้ไม่เป็นไรนะครับ อาจจะมี เอฟ ซี หรือแฟนคลับแฟนเพจหน้าใหม่เข้ามาติดตามอยู่ ก็เลยมีคำถามพวกนี้เกิดขึ้นอีกนะครับ เรามาดูว่าจะซื้อรถแบบไหนเงื่อนไขอะไร ซื้อด้วยวิธีไหน จัดไฟแนนซ์ผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ สิ่งแรกนะครับ ผมขอท้าความแบบนี้รถยนต์ทุกยี่ห้อทุกแบรนด์เลยนะครับผมแท้ที่จริงแล้วเนี่ยเราไม่ได้มีการขายด้วยเงินผ่อนนะครับ เราขายด้วยเงินสดอย่างเดียวอ้าวแล้วที่หลายๆคนซื้อผ่อนมาห้าปีสิบปีล่ะห้าปีหกปีล่ะอย่างนี้ครับ คือเราขายด้วยเงินสดยังไงอย่างนี้จากมิตซูของเราเนี่ยจะขายด้วยเงินสด แต่เราจะหาสถาบันการเงินให้ลูกค้าทุกท่าน เช่น มิตซูขายรถไปด้วยราคา เจ็ดแสน นะครับ ก็จะมีสถาบันการเงินมาซื้อรถด้วยกับเรานะครับเป็นเงินสดโดยสถาบันการเงินแห่งนั้นเนี่ย จะ ไปให้ลูกค้าหรือ เอฟ ซี ทุกท่าน ผ่อนกับสถาบันการเงินแห่งนั้นนั่นเองนั่นก็คือไฟแนนซ์ครับ อ่าละครับนี่แหละครับนี่คือที่มาครับผม ก็คือสถาบันทุกสถาบันการเงินเนี่ยก็จะ มาซื้อรถกับมิตซูเราด้วยเงินสดแล้วค่อยไปเรียกผ่อนชำระกับลูกค้าท่านนั่นเองนะครับ แต่ทีนี้จะมีสถาบันการเงินไหนล่ะที่จะ ไปให้ลูกค้าผ่อนนะครับทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่า สถาบันการเงินแห่งนั้นเนี่ยมีความเชื่อใจตัวแฟนเพจได้มากน้อยแค่ไหนพอที่จะกล้า ซื้อรถ ด้วยเงินสดกับทางมิตซูแล้วไปเรียกเก็บกับท่านหรือเปล่านี่แหละครับคือที่มาของไฟแนนซ์นะครับ ไม่เร็วจนเกินไปนะครับโอเค นะครับไฟแนนซ์แห่งนั้นก็คือธนาคารทุกธนาคารนั่นเองก็คือไม่ว่าจะเป็น ธนาคารกสิกรกรุงศรีไทยพาณิชย์ ธนาชาติอื่นๆที่ยังไม่เอ่ยถึงเยอะแยะมากมายเลยนะครับก็คือไฟแนนซ์ลิสซิ่งนั่นเองนะครับ ก็จะไปตรวจสอบคุณสมบัติของท่าน ดีพอที่เขาจะ มาซื้อรถมิตซูกับเราโดยให้ท่านผ่อนเงินกับเขาหรือเปล่านะครับ โอเค เราก็จะมาดูว่าแต่ละท่านเนี่ยจะมีคุณสมบัติอย่างไร แบบไหนไฟแนนซ์นั้นถึงจะอนุมัติให้ทุกท่าน ไปดูกันเลยครับ
One, two, three, come on!
โอเคแล้วครับมาดูกันทีนี้ คุณสมบัติผู้ซื้อนะครับจะต้องเป็นแบบไหน ไฟแนนซ์ถึงอนุมัติให้นะครับหนึ่งเรามาดูกันเลย จะต้องมีอาชีพที่ชัดเจน รายได้ที่ชัดเจน นะครับอาชีพที่ชัดเจนคืออย่างไรนะครับไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัทก็ดี ธุรกิจส่วนตัวก็ดี นะครับขายของออนไลน์ก็ได้นะครับ ธนาคารเขาก็จะมองว่า เรามีศักยภาพที่จะผ่อนชำระเขาได้หรือเปล่าเขาถึงจะอนุมัติสินเชื่อให้เรานะครับ โอเคสำหรับพนักงานบริษัทสิ่งที่ต้องใช้ก็จะก็จะมีอะไรบ้างก็จะมีสลิปเงินเดือน บัตรประชาชนทำทะเบียนบ้านละเอียดปลีกย่อยเราเข้ามาคุยกันเราจะมาคุยโครงสร้างหลักของมันก่อนนะครับ คือไฟแนนซ์เนี่ยเขาจะมองแบบนี้ว่า ลูกค้าจะต้องมีรายได้สองเท่าของค่างวด ไฟแนนซ์นั้นถึงจะอนุมัติให้นะครับเช่น ลดราคากี่แสนก็แล้วแต่ค่างวดคำนวณออกมาแล้วตกเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทค่างวดนะครับสมมุติผ่อนห้าปี นะครับตกค่างวดที่ต้องผ่อนผ่อนเดือนละหมื่นบาท พอผู้ซื้อท่านท่านนั้นลูกค้าท่านนั้นจะต้องมีรายได้สองเท่าของค่างวดก็คือ สองหมื่น ครับ อ่าครับ ไฟแนนซ์ก็จะมองเงื่อนไขแบบนี้ สองหมื่น โดย หักภาระอื่นๆแล้วเช่น บางท่านอาจจะมีผ่อนคอนโดอยู่ ผ่อนมอไซค์อยู่ ผ่อนบ้านอยู่สินเชื่ออื่นๆก็แล้วแต่ หากสินเชื่อเหล่านี้ ออกหมดแล้วคุณจะต้องมีรายได้สองเท่าของค่างวด ไฟแนนซ์ถึงอนุมัติ แต่ก็ไม่ได้ สองเท่าเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับขึ้นอยู่กับอุปกรณ์อย่างอื่นด้วยเช่นถ้าคุณมีประวัติการผ่อนที่ดีที่ตรง ไฟแนนซ์ก็จะอาจจะไม่ต้องถึงสองเท่าก็ได้ขึ้นอยู่กับสถาบันการเงินนั้นๆครับ อ่าโอเคไม่เร็วจนเกินไปนะครับ ทีนี้ การงวดสองเท่าแล้วอาจจะจะดูเรื่องอายุงานด้วย อายุงานผ่านโปรหรือยัง นะครับ ทำไมถึงต้องดูเขาจะมองว่าคุณมีอาชีพที่มั่นคงพอที่จะผ่อนรถได้ถึงห้าหรือหกปีหรือเปล่านี่อีก กรณีหนึ่งครับ ทีนี้โอเคมาดู ข้อถัดไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของที่อยู่อาศัย นะครับ ก็จะดูว่า มั่นคงไหมเช่นอยู่สถานที่เสี่ยงหรือเปล่า นะครับ ก็จะรู้ๆกันอยู่ก็จะเป็นพวก สามชายแดนใต้ อ่าอันนี้อาจจะมีความเสี่ยงหรือ เป็นในสถานที่สุ่มเสี่ยง ที่ทางไฟแนนซ์เนี่ยเขาจะเข้าถึงตัวลำบาก ก็คือง่ายๆเขาจะสามารถทวงถามค่างวดเก็บค่างวดจากท่านได้หรือเปล่านั่นแหละครับเขาจะมองตรงนั้นด้วยนะครับ โอเคนะครับผม ทีนี้โอเคสำหรับเรื่องอ่า ลูกค้าที่เป็นพนักงานบริษัทอาจจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมากนักนะครับ แล้วก็เออมาดู statement ย้อนหลังหกเดือนด้วยนะครับเขาจะมาเฉลี่ยกันนะครับเขาไม่ดูแค่เดือนเดียวหรือเดือนล่าสุดนะ บางคนบอกว่าผมเนี่ยเดือนนี้ผมรายได้ผมสองเท่าแล้วทำไมไม่อนุมัติเขาจะมองย้อนกลับอีกถึงหกเดือนเลยครับว่า มันสองเท่าของค่างวดทุกเดือนหรือเปล่าที่ผ่านมาเพราะบางเดือนบาง อ่าช่วงท่านก็อาจจะรายได้ไม่ได้มากพออ่าบางท่านช่วงโควิด โอ ที อาจจะลดลงหรือกิจการอาจจะ drop ลงก็เป็นไปได้นะครับ โอเคทีนี้ ดูเรื่องของ statement ย้อนหลังหกเดือนละนะครับผม หลักๆก็จะไม่มีอะไรอีกนะครับผมส่วนหลายๆท่านอาจจะถามว่าต้องมีคนค้ำหรือไม่ค้ำนะครับทีนี้ค้ำหรือไม่ค้ำเนี่ยมันขึ้นอยู่กับคุณสมบัติประวัติเครดิตของแต่ละท่าน ถ้าหลายๆท่านบางท่านประวัติดีผ่อนชำระตรงมาตลอดมีบัตรเครดิต ไม่ว่าจะเป็น บัตรเครดิตสถาบันการไหนก็แล้วแต่ Easy Easy Buy First Choice เคยใช้อยู่เป็นประจำแล้วผ่อนตรงเวลาเนี่ยอาจจะไม่ต้องใช้คนค้ำการที่เขาจะใช้คนค้ำเนี่ยเขาจะมองว่าหนึ่งท่านมีความสุ่มเสี่ยงที่จะ จ่ายชำระได้หรือเปล่านะครับเขาจะดูตรงนั้นด้วยนะครับผม โอเค อาชีพ อันนี้ผมพูดโครงสร้างหลักของมันก่อนนะส่วนรายละเอียดปลีกย่อยลึกๆเข้าไปแล้วเนี่ยเรามาคุยกันเป็นกรณีไปปรึกษาผมที่เบอร์ที่โชว์อยู่ด้านล่างหรือเบอร์ที่โชว์อยู่ด้านบนได้เลยครับ โอเคอาชีพถัดมาครับอาชีพเป็นอาชีพ ธุรกิจส่วนตัว นะครับเช่น ทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่อ่า สินค้านำเข้าอะไรก็แล้วแต่พวกนี้เขาจะดู หรือค้าขายของออนไลน์ก็ตามนะครับ ขายของออนไลน์นะครับหรือทำอาหารตามสั่งเปิดร้านค้าทั่วไปนะครับเพราะบางเพราะพวกนี้จะไม่มีสลิปเงินเดือนถูกต้องไหมครับอ้าวแล้วทำไงไม่มีสลิปเงินเดือน ก็จะมาดูอีกครับผมสลิปเงินเดือนไม่มีเขาก็จะมาดูเรื่องของ รายได้จากบัญชีของเรานั่นแหละนะครับที่ แต่ละวันแต่ละเดือนที่เราเงินเข้าบัญชีเขาจะมาอยู่ตรงนั้นพร้อมกับประเมินสถานการณ์หน้าร้านจริงด้วยว่าเป็นไปได้หรือเปล่าที่จะมีรายได้ พอที่จะชำระค่างวดรถได้ครับ ย้อนกลับมาเงื่อนไขเดิมรายได้จะต้องสองเท่าของค่างวดเหมือนเดิมครับ สมมติค่างวด หนึ่งหมื่น คุณจะต้องมีรายได้ขั้นต่ำ สองหมื่น เหมือนเดิมไม่ว่าจะอาชีพไหนก็แล้วแต่ครับผม เขาก็จะประเมินสถานการณ์ตรงนั้นด้วยนะครับ เออแล้วทีนี้เรื่องเอกสาร ต้องใช้อะไรบ้างส่วนเรื่องเอกสารเนี่ยเดี๋ยวผมจะพูดคร่าวๆก่อนก็คือหลักๆก็จะมี statement ย้อนหลังหกเดือน นะครับใบประกอบการเพราะบางที่บางร้านเนี่ยอาจจะต้องจดทะเบียนที่กระทรวงพาณิชย์นะครับ อ่านะครับผม statement ย้อนหลังหกเดือนนะครับ รายละเอียดเอกสารปลีกย่อยแต่ละธุรกิจแต่ละกิจการจะใช้เอกสารที่ไม่เหมือนกันครับจะต้องแตกต่างกันออกไปอีกว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็อย่างเช่น ร้านกิจการ อาหารก็ต้องมีหน้าร้านมีรูปถ่ายหรือผู้ประกอบการเกี่ยวกับ ธุรกิจอื่นๆจะต้องมีเอกสารว่าจ้างเอกสารสัญญาจ้างอะไรพวกนี้ครับส่วนปลีกย่อยเรามาคุยกันอีกทีหนึ่งครับ โอเคทีนี้ พนักงานเออแล้วก็ย้อนกลับมาอีกนิดนึงก็คือ เรื่องของรายได้ หลายๆท่านบอกว่าเฮ้ย ลดราคาค่างวดหมื่นหนึ่งแต่ผมมีรายได้ แค่หมื่นสองเองมันไม่ถึงสองเท่าของค่างวด หมดสิทธิ์แล้วสิ ไม่สามารถซื้อได้แล้วใช่ไหม นะครับอย่าพึ่งนะครับผม เราก็ยังมีวิธีอื่นเขาก็จะดูอุปกรณ์อื่นด้วยสมมติ อ่าเรามีครอบครัวมีแฟนนะครับสามารถเอารายได้สองของคนนี้มารวมกัน ให้ได้ค่างวดเป็นสองเท่าก็ได้เช่น อ่าคุณรายได้หมื่นสอง ภรรยาคุณ รายได้อีกหมื่นหนึ่ง รวมกัน เป็นสองหมื่นสอง มันก็เกินสองเท่าของค่างวดแล้ว ถูกต้องไหมครับนี่ก็อนุมัติได้เหมือนกันนะครับ เออ แล้วก็ ภรรยาสามีกู้ร่วมกัน พ่อแม่นะครับกู้ร่วมต้อง เป็น บุคคลที่ถูกต้องตามกฎหมายตามสำเนาทะเบียนบ้านเช่น สามีภรรยาจะต้องมีทะเบียนสมรสอ้างอิงมีเอกสารอ้างอิงนะครับ สอง ต้องมีใบเกิดลูก ไม่จำเป็นต้องจดทะเบียนสมรสก็ได้นะครับเป็นแค่ใบเกิดลูก ก็สามารถอ้างอิงได้แล้วว่าเราเป็นสามีภรรยากันอ่านะครับผม หรือพ่อแม่นะครับได้เช่นเดียวกันนะครับ สืบเนื่องในทางกฎหมายนะครับผมเป็นผู้มีส่วนได้เสียกันไม่ใช่ได้เสียอย่างเดียว <laughs> <laughs> นะครับโอเคทีนี้ ผมพูดถึงไหนแล้วเมื่อกี้อ่าคือ กู้ร่วมก็คือกู้ร่วมนะครับสองคนกู้ร่วมกันนะครับให้รายได้มาก สองเท่าของค่างวดนะครับ ทีนี้ ผมมี คำถามที่ยอดฮิตก็คือมีอยู่ สองสาม คำถามก็คือหนึ่งละค้ำหรือไม่ค้ำ ต้องเป็นจำเป็นต้องมีคนค้ำไหมจำเป็นต้องมีคนค้ำไหมนะครับ อันนี้นะครับผม ซึ่งผมไม่สามารถตอบชัดเจนได้ว่าค้ำหรือไม่ค้ำมันขึ้นอยู่กับคุณสมบัติผู้ซื้อครับ ถ้าประวัติเครดิตเราดีนะครับหรือไม่มีความสุ่มเสี่ยงกับที่จะต้อง ใช้คนค้ำเนี่ยอาจไม่ต้องใช้คือถ้าเกิดไฟแนนซ์เขามองแล้วเนี่ยโอเคคุณสามารถผ่อนชำระค่างวดรถได้ห้าปีแน่ๆไม่น่าติดปัญหาอะไร เขาก็จะอนุมัติโดยที่ไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับ แต่ถ้าเกิดมีบางท่านโอเคเคยมีบัตรเครดิตมา แล้วจ่ายไม่ค่อยตรงหรือ รายได้อาจจะไม่ค่อยสองถึงสองเท่าของค่างวดอาจจะถึงบ้างไม่ถึงบ้าง มีประวัติการผ่อนชำระของบัตรเครดิตอื่นๆที่ไม่ค่อยตรง นะครับอาจจะต้องใช้คนค้ำ นะครับ ขึ้นอยู่กับ การพิจารณาของไฟแนนซ์นะครับไม่ได้อยู่ที่ผมนะครับ อ่าขึ้นอยู่กับการพิจารณาของไฟแนนซ์นะครับ โอเค ทีนี้ถึงเรื่องคนค้ำโอเคแล้วทีนี้ฟรีดาวน์ฟรีดาวน์จริงหรือเปล่าไม่ต้องใช้เงินออกรถไม่ต้องใช้เงินดาวน์เลยเหรอ นะครับ โอเคอันนี้มันมีและเป็นไปได้ทั้งเป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันจะไปโยงกับค่างวดที่คุณที่ผมพูดถึงไปเมื่อสักครู่นี้ รายได้สองเท่าของค่างวดนะครับ อย่าลืมว่าลดราคาสมมติราคา เจ็ดแสน แต่ถ้าเกิดเราใช้แบบฟรีดาวน์ นั่นแสดงว่าค่างวดเราเนี่ยจะต้องจ่ายสูงกว่ากว่าใช้เงินดาวน์ พอค่างวดมากกว่า ค่างวดที่สูงขึ้น มันก็จะไปส่งผลกับรายได้ของเราสองเท่าของค่างวดนั้นหรือเปล่านะครับ โอเคแต่ถ้าเกิดฟรีดาวน์แล้วเขาคำนวณออกมาค่างวดเท่าไหร่ก็แล้วแต่รายได้ของเราเกินสองเท่าของค่างวด ก็ซื้อได้โดยไม่ต้องใช้เงินดาวน์เลย นี่คือที่มาครับผมทำไมบางท่านถามผมว่าบอกว่าโฆษณาฟรีดาวน์ ใช้เงินออกรถศูนย์บาทแต่ทำไมพอจัดไฟแนนซ์ทำสัญญากับไฟแนนซ์แล้วทำไมต้องใช้เงินดาวน์ ทำไมต้องมีเงินดาวน์นี่คือเหตุผลเขาว่าทำไมต้องใช้เงินดาวน์ ทำไมไม่เหมือนในโฆษณาว่าต้องเป็นฟรีดาวน์นะครับนี่เหตุผลข้อแรกนะครับ อ่าเรื่องของค่างวดข้อที่สอง ที่จะต้องมีเงินดาวน์ก็คือย้อนกลับมาเรื่องเครดิตเราเหมือนเดิม ประวัติเครดิตเราเหมือนเดิมครับ โอเครายได้ผมสองเท่าของค่างวดนี่ทำไมผมต้องเสียเงินดาวน์ล่ะ ถ้าเกิดประวัติผมสมมติผมประวัติผมไม่ดีผมเคยมีบัตรเครดิตหรือเคยมีสินเชื่อผ่อนอะไรสักอย่างแล้วประวัติผมไม่ดีเนี่ย ไฟแนนซ์เขาก็จะมองว่า เอ้ยต้องมีเงินดาวน์เพราะอะไร เพราะให้เราจ่ายเงินก้อนไปก้อนก้อนหนึ่งเพื่อลดความเสี่ยงที่จะปล่อยให้รถโดนยึดหรือค่างวดให้น้อยลง เราจะได้ผ่อนแบบ สบายหรือผ่อนได้ ห้าปีเต็มอย่างจริงๆให้เขามั่นใจว่าเราผ่อนรถได้ ตามค่างวดเท่านี้จริงๆระยะห้าปีหกปีตามสัญญาก็แล้วแต่ นะครับ อ่าบอกผมบอกเลยทุกเงื่อนไขนี่มันไม่มีแพทเทิร์นที่ตายตัวนะครับ โอเคทีนี้ เรื่องของเงินดาวน์แล้ว ของคนค้ำแล้ว ของฟรีดาวน์ไม่ฟรีดาวน์นะครับตรงนี้นะมีจริงครับ โอเคทีนี้มาดูเรื่องของภาระ หลายคนบอกว่า ผมมีภาระที่ต้องผ่อนหลายอย่างอยู่ผมไม่น่าจะ ซื้อรถได้ไฟแนนซ์ไม่น่าจะอนุมัติเช่นผมมีทั้งผ่อนคอนโด มีทั้งผ่อนบ้าน มีทั้งผ่อนบัตรเครดิตสี่ใบห้าใบก็แล้วแต่นะครับบางคนเครดิตดีมากเลย นะครับ ทีนี้ จะอนุมัติไม่อนุมัตินะครับเขาก็จะดูอีกหลายอย่าง ถ้าเกิด ภาระที่เรามีทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นบ้านคอนโดมอเตอร์ไซค์บัตรเครดิตถ้าเกิดเรามีเครดิตที่จ่ายตรง ไม่เคยล่าช้าเลยจ่ายตรงทุกงวดห้าปีตลอดสองปีสามปีที่ผ่านมาตั้งแต่ใช้บัตรเนี่ย เขาก็พร้อมที่จะอนุมัติให้คุณนะครับเขาไม่สนใจว่าคุณจะมีภาระอะไรมากมายแค่ไหนซึ่งเขามองว่าหนึ่งอ่ะ คุณสามารถรับผิดชอบ ภาระที่ผ่านมาทั้งหมดได้ก็แสดงว่าเขาต้องเชื่อว่าคุณเนี่ยสามารถที่จะผ่อนรถคันคันนี้ได้แน่นอนจะเป็นเงื่อนไขแบบนี้ครับ อ่านะครับผมแต่บางที่บางไฟแนนซ์บางสถาบันการเงินบางบางท่านเขาอาจจะไม่อนุมัติเพราะอะไรเพราะว่าเขามองว่ารายได้คุณเนี่ย มันไม่ถึงสองเท่าหักจากภาระแล้วพร้อมกับประวัติการชำระ ภาระหนี้สินอันเก่าๆที่ผ่านมาเนี่ยไม่ค่อยตรง นั่นทำให้เขาเห็นว่าโอเคมันอาจจะ ไม่สามารถชำระรถคันนี้ได้ ก็เป็นได้เขาจะมองแบบนี้ครับ ดังนั้นนะครับสำหรับทุกท่านที่ยัง มี ภาระที่ผ่อนอยู่เนี่ยเป็นไปได้ก็จ่ายให้ตรงตามวันเวลาที่กำหนดอย่าล่าช้าจ่ายให้ถูกตรงตลอดนะครับแล้วคุณก็จะได้เครดิตอะไรพวกนี้ตามมาอีกเยอะแยะไม่ว่าอนาคตคุณจะไปซื้อรถ ซื้อบ้านซื้อคอนโดซื้ออะไรก็แล้วแต่มันก็จะอนุมัติง่ายนะครับเขาก็จะมองเงื่อนไขแบบนี้ครับ โอ้วันนี้ผมจะมีสาระนิดนึงนะครับ <laughs> ปกติผมจะคนคนคุยไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่นะครับผมนะครับขอวันนี้ขอเป็นที่ปรึกษาทางด้านการเงินนิดนึงนะครับ ปกติจะโชว์รถดีอย่างเดียวนะครับผม <laughs> โอเคเมื่อกี้ผมพูดถึงเรื่องไหนแล้วเรื่องตัวภาระ นะครับ ทีนี้ โอเคเราจะมาดูเรื่องเอกสารอันนี้ก็เป็นคำถามที่เจ้าที่เหมือนกันส่วนใหญ่ก็จะเจอพวก ทุกท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือทำการค้าขายออนไลน์ ยอมรับว่าตรงนี้ช่วงนี้ทุกธุรกิจออนไลน์ค่อนข้างมาแรงมากเลยนะครับซึ่ง เอกสารมันก็จะยุ่งยากนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่ยากเกินไปถ้าให้ความร่วมมือ ซึ่งอะไรกันมันก็สามารถซื้อได้ไม่ยากนะครับผมเช่นบางคนขายสินค้าออนไลน์ มี Facebook ส่วนตัวมี Instagram มี TikTok อะไรแล้วแต่นะครับที่ค้าขายของออนไลน์นะครับถ้าเรามีหลักฐานที่ชัดเจนก็สามารถทำเรื่องทำสัญญาซื้อรถกับผมได้เหมือนกันครับชัดเจนเช่นยังไงก็คือหนึ่ง มี Facebook มีเพจ ในเพจใน Facebook เนี่ย มันจะต้องมีข้อมูลเกี่ยวกับสินค้าของคุณละ อ่าไม่ใช่ว่ามีแต่คลิปไปสังสรรค์กัน <laughs> นะครับอ่าเช่นคุณขายเสื้อผ้าขายเครื่องสำอางคุณก็ต้องมีรูปสินค้าเครื่องสำอางเสื้อผ้าหรือรูปลูกค้าที่เข้ามา ซื้อของซื้อสินค้ากับคุณ พอสมควร นะครับพร้อมกับใบเสร็จ อื่นๆเช่นคุณไปรับของมา ก็ต้องมีใบเสร็จในการสั่งของอ่า มีลูกค้าโอนเงินจ่ายเงินชำระเงินค่าสินค้าคุณก็ต้องมีหลักฐานตรงนั้น ก็คือย้อนกลับมาที่ statement ธนาคารนะครับ อ่าแต่บางคนบอกเอ้ยรับเป็นเงินสดไม่ค่อยได้โอนเลยนะครับผมไม่เป็นไรนะครับก็จะมีเอกสารอย่างอื่นที่มาหักล้างได้เช่นสินค้าที่คุณสั่งมาขายนะครับสต็อกสินค้าที่อยู่ที่บ้านคุณนั่นเองนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับแล้วก็ไปก็มาคุยกันเป็นเคสเป็นกรณีไปนะครับว่าต้องใช้เอกสารอะไรบ้างนะครับซื้อได้ครับไม่ได้ยากเลยครับผมสำหรับธุรกิจออนไลน์ตอนนี้ ไอ้พวกที่วิ่ง ไลน์แมนหรือ Grab อะไรพวกนี้ก็มาแรงเหมือนกันนะครับผม บางท่านเนี่ยยังไม่ต้องทำกิจการด้วยซ้ำแค่มีสัญญาการทำกิจการ ก็มาซื้อรถกับผมได้แล้วยังไม่จำเป็นต้องเริ่มเลยนะครับขอแค่มีหลักฐานชัดเจนว่าคุณจะทำอาชีพนี้แน่ๆแหละทำอาชีพตรงนี้จริงๆแหละ มีหลักฐานชัดเจนให้ผมดูเนี่ยผมสามารถที่จะทำสัญญาให้คุณซื้อรถกับผมได้แน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นไททันคันนี้ ก็มาซื้อไปแล้วนะครับพอผมพร้อมที่จะติดตู้ทำอะไรให้เรียบร้อยพร้อมวิ่งงานเลยครับ โอเคนะครับผมเราก็มาดูกันมาคุยกันเป็นกรณีกรณีไปนะครับว่าจะทำยังไงจะซื้อด้วยวิธีไหน มีเงื่อนไขอะไรบ้างนะครับซึ่งผมไม่สามารถที่จะบอกอ่าอะไรที่ชัดเจน เป็น pattern เดียวกันได้แต่ละท่านแต่ละคนเนี่ยจะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันมีเงื่อนไขที่ต่างกันออกไปนะครับว่าตอนนี้ก็ มีหลายๆท่านเดินผ่านไปผ่านมาก็แวะดูรถเป็นประจำประจำเยอะมากเลยครับผม ก็ มาดูมาดูรถหรือว่ามาดูภัทรโชว์ รถดี <laughs> นะครับผมโอเคผม ยังเป็นห่วงสุขภาพแฟนเพจทุกครั้งทุกคลิปนะครับผม อ่าพูดมาก็ ตื่นเต้นวันที่ตื่นเต้นมากคนเยอะมากเลยนะครับยังไงก็ ขอเสียงปรบมือดังๆนิดนึงครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับภัทรโชว์ รถดีครับ กด subscribe กดไลค์กดแชร์เยอะๆนะครับผมเดี๋ยวจะได้รับข้อมูลที่ดีที่เป็นประโยชน์แบบนี้อีกนะครับ สุภาพต้องมาก่อนเหมือนเดิมครับผมต่อให้คุณได้แคมเปญที่ดีโปรโมชั่นที่เด็ด รถที่ เยี่ยมแค่ไหนถ้าสุภาพไม่ดีแล้วไม่มีประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นครับ ผมภัทรโชว์ รถดีไม่สามารถช่วยให้คุณมีเงินซื้อรถได้ แต่ผมจะช่วยให้คุณได้รถด้วยเงินด้วยงบที่ท่านมี และพบกันในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ